สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้มีข่าวด่วนข่าวสารเกี่ยวกับงานประเพณีบุญบั้งไฟมาแจ้งพี่แจ้งน้องนะครับผมเรียนแฟนพันธุ์แท้ไม้ไผ่หวานนะครับทุกท่านเนื่องจากสภาพอากาศไม่อำนวยนะครับผมประเพณีบ้านหาดอำเภอบึงบูร จังหวัดศรีสะเกษนะครับขอยกเลิกนะครับผมวันที่ 8 พฤษภาคม 2566 นะครับผมส่วนสิจุดได้อีกมือใดเลื่อนไปมือใดก็สิแจ้งให้ FC ได้รับชมรับทราบอีกที่หนึ่งนะครับผมสภาพอากาศบ่เป็นใจครับ ทางทีมงานหรือผู้จัดเพิ่นขอยกเลิกนะครับผมต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงครับพอลุงหลอดได้ข่าวสารลุงหลอดกระเป๋ามาแจ้งพี่แจ้งน้องนะครับผมให้ได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับผมหากมีการเปลี่ยนแปลงจังใดเดี๋ยวลุงหลอดสิแจ้งให้ทราบอีกเทียนึงนะครับ ตอนนี้ก็เฝ้ามาแจ้งพี่แจ้งน้องไว้ก่อนนะครับ ถ้าผู้เดินทางไปแล้วสิบ่ได้ผิดหวังนะครับ ตอนนี้มันก็ยังเศร้าอยู่นะครับผมพอมีเวลาตั้งหลักอีกนะครับผม ส่วนลุงหลอดก็อาจจะไปบ้านสิงห์นะครับผมสภาพอากาศนี่ก็จักสิเห็นบั้งไฟบ่นะครับ เพราะว่าบ้านลุงหลอดฝนตกลิ้นนะครับผมมืดครึ้มมากๆเลยครับตอนนี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ